อุปกรณ์ก็คือเริ่มจากขวดแก้วที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ที่เป็นขวดแก้วเพราะจะได้เห็น ข้างในด้วยครับ พร้อมด้วยฝา ที่เป็นฝาสังกะสีครับ ถ้าเป็นฝาพลาสติกเนี่ย จะ ไม่สามารถ ทนความร้อนได้ครับ ซึ่งอาจจะมีความร้อนอยู่นิดหน่อยครับ ชิ้นต่อไปก็คือท่อทองแดงครับท่อทองแดงไม่ใหญ่ครับสังเกตจากนิ้วก้อย ขนาดประมาณสัก 6-7 มิลได้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการบัดกรี ทีนี้เรามาดูการ ประกอบงานกันเลยครับ แล้วก็ตัดท่อทองแดงออก2เส้นครับ เส้นละ ประมาณ30เซนครับ จากนั้นก็ดัดท่อทองแดงให้เป็นวงโค้งโดย ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1นิ้วครับ จากนั้นท่อทองแดงทั้งคู่นี้นะครับจะต้องเจาะ ลงไป ข้างในแบบนี้นะครับ1รู ด้วยดอกสว่านขนาดเล็กประมาณ1มิลนะครับ เจาะลงในตำแหน่งนี้นะครับ ข้างในครับ ถ้าเจาะยากอ้ามันออกอย่างนี้แล้วก็ เจาะลงไปตรงๆระหว่างช่องแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับ เจาะเสร็จก็บีบกลับเข้าไปครับให้ห่างกันประมาณเท่านี้ครับ วัดขนาดท่อดูนะครับ ขนาดท่อภายนอก มีขนาดประมาณ6มิลครับ ประมาณ6มิลก็ต้องหาสว่าน ที่มีขนาดประมาณ6มิลเหมือนกันครับ ขนาดนี้ ใช้ได้ครับ เพื่อจะเจาะตรงฝาขวดนี้ล่ะครับ ถ้ามันใหญ่เกินฝาขวดไปนิดนึงก็บีบขาทั้งสองข้างให้มันเล็กลงได้ครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เจาะด้วยสว่านขนาดที่ เท่าๆกับ ท่อแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะต้องหาเชือกด้ายดิบ เพื่อจะทำเป็นไส้เหมือนไส้ตะเกียงครับเพื่อมันจะได้ดูดซับแอลกอฮอล์เข้ามาใน ขดลวดนี้ครับในท่อทองแดงอันนี้ ทีนี้จะหาเชือกด้ายดิบได้จากไหนครับ เดินหารอบบ้านแล้วก็มาเจอนี่ครับ ม็อบถูพื้นครับ ใช่เลย ขนาดพอๆกันเลยครับ ได้เชือกด้ายดิบมา2เส้นครับ ชุดละเส้น ก็จะแบ่งครึ่งออกเป็นสองเส้นแบบนี้ ซึ่งจะได้ประมาณส่วนนี้ที่เลยออกมาเนี่ยจะแหย่ลงไปในขวดเพื่อซับแอลกอฮอล์แล้วก็ดูดขึ้นไป หลังจากแหย่เชือกเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้ ข้างนี้ก็ขึ้นไปได้ประมาณนี้ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องถึงกันตลอดทั้งขดครับเพราะว่าต้องการซับแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วก็ใช้ความร้อนเพื่อดูด ขึ้นมา ปล่อยออกทางรูนี้ครับ สำหรับการบัดกรีผมแนะนำว่าควรใช้หัวแรงที่มีความร้อนสูงหรือเป็นหัวแรงปืนที่มีกำลังวัตต์สูงๆนะครับ หลังจากบัดกรีท่อ ทองแดงกับฝาขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต้องมั่นใจว่าปิดสนิทถ้ายังไม่มั่นใจมีอีกวิธีหนึ่งครับ ใช้กาวร้อนครับกาวร้อนหยอดซ้ำเลยครับ ถ้าเป็นกาว2 ตันจะดีมากเลยครับ แต่ เนื่องจากผมไม่ได้ออกไปหาซื้อมา เอาอุปกรณ์ที่มีอยู่ใกล้ตัวครับหลังจากประกอบเสร็จเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ ก่อนจะเริ่มทดลองปรากฏว่ามีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยก็คือ เชือกที่ต่อลงมาเนี่ยมันสั้นเพราะว่าถ้าเทียบกับขวดแล้วจะอยู่ประมาณนี้เองครับจะต้องใส่แอลกอฮอล์เยอะมากเลยครับเกือบเต็มขวด ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ ตัดท่อ PVC ขนาด ประมาณนี้ครับ นี่จะอยู่ราวๆตรงนี้พอดีแล้วก็ตรงที่ใส่ แอลกอฮอล์ก็ ยืม ฝาแกลลอนน้ำมันเครื่อง ก็จะได้ที่ใส่แอลกอฮอล์ที่ไม่ลึกจนเกินไป คราวนี้ เรามาลองทดสอบกันเลยครับ ใช้แอลกอฮอล์ 75% ที่ได้รับแจกช่วงโควิดครับ เอามาใช้งานซะเลย แล้วก็นี่ ใช้ฝาขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังครับ เป็นตัวล่อไฟซะหน่อย ปิดให้แน่นครับ แล้วก็ ใช้ฝาขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังใส่แอลกอฮอล์ วางไว้ข้างใต้นี้ครับ รอสักครู่ครับ ลองต้มน้ำดูครับ จะปล่อยไว้อย่างนี้ให้แอลกอฮอล์ที่ ใส่ใน ฝาเครื่องดื่มชูกำลังที่ใช้เป็นตัวล่อไฟเนี่ย ใช้หมดไปเลยก็ได้ครับ รู้สึกไฟจริงข้างบนจะติดแล้วนะครับ สรุปว่ามันได้ผลครับ แต่ต้องใช้เวลาเกือบ 5 นาทีเลยครับ กว่าน้ำร้อนครึ่งกาเนี่ยจะเดือด อาจจะเพราะว่า ตัวทำความร้อนมันน้อยเกินไป แล้วยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ด้วยก็ได้ครับ แล้วผมจะนำเสนอผลงานชิ้นใหม่ที่จะปรับปรุงจาก ชิ้นนี้ล่ะครับ ให้มันได้ผลดียิ่งขึ้น มาให้เพื่อนๆชมกันอีกครั้งครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ